พิชิตพล ห้องเย็นนี่ก็ลงไป รับได้เหมือนกันนะครับ ชลวิน กลับมาที่ชลวินอีกครั้งนึงครับ ยังเจาะไม่ได้สรัน อนุพงศ์คลึงหมุนหาช่องจ่ายอยู่แน่นไปจะยัดตรงกลางก็ติดอีก บอลส่วนของทางห้องเย็น เร่งเกินไปครับสุดท้ายนี่ ย้อนหลังกิติศักดิ์ไป ได้คิกอินอยู่นะครับ ทางไทยอาร์มี่ เอกราช ขวามีพิชิตพล เอกราชครับเอกราชเบิ้ลเร็วเลย ชลวินตัดเข้าในแล้วมีช่องใส่ลูกนี้ รับสบายเจริญพงศ์กระชอกเล็กน้อยเราจะออกเร็วไม่ได้ โพควินครับ บอลนี่เหมือน เน้นความชัวร์ทั้งคู่เลยครับ ไม่ได้ก็ไม่เร่งค่อยๆนวดกันขึ้นมาครับ แล้วคล้องหนีมายังใส่ไม่ได้จัดมามุมแคบ เล่น 1-2 แล้วหักกลับมาแล้วแต่งบอลจะยิงซ้ำลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับก็ยังเป็นเซฟของทางเอกราชครับ